มาดูเจ้าเหมียวกำลังหา กิ้งก่า กิ้งก่าวิ่งมาแถวนี้ กิ้งก่ามันไปอยู่ไหน เหมียวกำลังหาเลย เหมียว อย่าไปกัดเขาลูก เหมียวนี้โหดเหี้ยมจังเลยลูก ทุกวันน่ะจะกัดลูกกิ้งก่าบ้าง กัดลูกแลนน่ะ ตะกรวด เห็นไหม เห็นกิ้งก่าไหม หืม มามามา สงสารเขาเหมียว สงสารเขาลูก เหมียว กี่ตัวกี่ตัวเจ้าก็กัดเรียบเลย มาลูกมาออกมาเร็วๆ ยายหาข้าวให้กินปะ มา เห็นไหม ทำไอ้นี่ของคุณยาย คุณยายอุตส่าห์กั้นเอาไว้จะปลูกผักเนี่ย เจ้าก็มาทำกระโจนใส่ครั้งเดียว พังหมดเลยเห็นไหม แล้วยายจะปลูกผักได้ไหมเนี่ย ฮะ พังไปเป็นแถบๆเลย ถ้าเจ้าดื้ออย่างนี้ยายจะได้ปลูกผักกินไหมนี่หืม หืม เหมียว อย่าโหดร้ายนะ ยายไม่ชอบ แน่ เอาไปไหนอีกแล้ว เอาเห็นอะไร อ๋อ เขาเห็น เขาเห็นกระรอกอยู่บนต้นไม้ โอ้ ตายเลย เป็นปฏิปักษ์ เป็นศัตรูกับสัตว์ทุกอย่างในนี้เลย เจ้าเหมียว โอ้ ไปลูกไป ทิ้งเขาไว้นี่ เขาน่า เขาคงกลัวเจ้าพอแรงแล้ว อ้าว นี่อะไรนี่ อุ๊ย อยู่นี่เอง โอ้ น่าสงสารจังเลย กลัวมาก โอ้ย เจ้ากลัวมาก กลัวเจ้าเหมียวจะมาขย้ำแอบอยู่บนยอดของต้น ต้นอะไรนะยายลืมไปแล้ว ต้นดอกแค อยู่บนนี้นะลูกนะ อย่าลงไปนะ ไอ้เหมียวมันยังหาเจ้าอยู่นะนั่น นั่นมันยังหาอยู่ ไอ้เหมียวเอ้ย กัดเขาแล้วก็ไม่ได้ว่ากินนะ เอามาแล้ว มาแล้ว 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 อย่าให้เห็นนะ อย่าให้เห็นนะ อยู่บนนี้นะลูก อย่าเพิ่งกระโดดนะ เขาขย้ำกินนะลูกนะ เอาเอา ไปไปไปเหมียวไป ไปเลย ไม่มีหรอก เหมียวไม่มีอะไรในนี้ ไม่มี เขาไปไกลแล้ว เขาไล่กันมาถึงตรงนี้ แล้วเขาไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี้ก็มาแอบอยู่ข้างบน คงกลัวมากเลยค่ะ โอ้ เหมียวเอ้ย